ฉันว่าฉันรู้จักวาฬออก้าอย่างน้อยก็ในแง่ของบุคลิกของแต่ละตัว พวกมันเข้ากับฝูงของวาฬออก้านิวซีแลนด์ได้อย่างไร
ยามกูแบ่งผักให้มึงก่อนสิ่งแรกอีอามเข้ามายังอีอามกูยังไม่แดกขอบคุณน้องอาร์มมากนะคะไม่ใช่อาร์มมึงนะขอบคุณน้องอาร์ม ไมแดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เบียร์ขอบคุณอีกหนึ่งรอบนะลูกพี่เบียร์ถ่ายไปแล้วนะ
วาฬออก้าเป็น ที่รู้ว่ามันเป็นโลมาใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วก็พุทราโคตรพ่อโคตรแม่พุทราอะไรไม่รู้เนี่ย
คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันเป็นหนึ่งในสายพันธุ์โลมา
กูกำลังจะแบ่งให้มึง
และชื่อวาฬเพชฌฆาตที่ถูกเรียกบ่อยๆมาจาก
อีดอก กูแบ่งให้มึงก่อน
เราคิดว่าการพลิกแพลงของเพชฌฆาตวาฬ หรือนักฆ่าวาฬที่ถูก
มันเป็นยังไงวะกูก็ไม่เคยกินอีดอก
ที่เป็นแบบนั้นเพราะใช่พวกมันฆ่าวาฬ
แลดูผู้ดีมากเลยผักกงผักกรอบดัดจริตเดี๋ยวนี้โลกเราทำดัดจริตนะ
วาฬออก้าสัตว์ที่ใหญ่และดุร้ายที่สุดในมหาสมุทร
มีผักกรอบผัก
ตั้งแต่วาฬขนาดใหญ่อย่างวาฬหลังค่อมไปถึงฉลามขาวและอื่นๆอีกมากมาย
แกบไปอีก
และนี่ทำให้พวกมันกลายเป็นนักล่า
ตาสวัสดีกระเทยชลบุร
ในมหาสมุทรอันดับีต้นๆ
กะหรี่พัทยา สวัสดีค่ะที่รัก พลอยสวัสดีลูก เป็นไงวะ
นี่ไม่ใช่นักล่า
พี่ดอกอร่อย
ล่าตามสัญชาตญาณแต่เป็นนักล่าที่สร้างวัฒนธรรมที่ซับซ้อนอย่างมาก
ถุงนี้เคลือบทองใช่ไหมแม่
ทำให้วาฬออก้าของนิวซีแลนด์แตกต่างจากวาฬออก้าอื่นๆในโลก
เคลือบคนดอกทอง เฮ้ยอร่อยเธอ
แหล่งอาหารหลักคือปลากระเบน
เฮ้ย เฮ้ยอร่อยว่ะ
พวกมันมีทาสีที่ต่างจากวาฬออก้าอื่นๆหมายถึงถ้าวาฬออก้านิวซีแลนด์เจอวาฬออก้าจากที่อื่นบนถนนพวกมันจะไม่สามารถสื่อสารกับพวกมันได้
นี่คืออะไรวะ อารมณ์เหมือนเรากินอะไรรู้ไหม ทุกคน ผักกรอบมันเหมือนกันทุกที่ไหมอันนี้ FC ส่งมาให้ไม่ใช่ของพี่ด้าของพี่ด้าก็อร่อยของพี่ด้าอร่อยที่สุดในโลกแล้ว
เป็นไปได้นะคีน่าถ้าฉันขอพรได้หนึ่งอย่างจากประกันชีวิต
<laughs> อันนี้ของว่า อารมณ์เราเหมือนเรากินนี้เลย
ฉันคงขอให้ฉันพูดกับออก้าแล้วก็เข้าใจสิ่งที่มันพูดได้
เผือกฉาบกล้วยฉาบมันทอดไอ้ที่ว่ามัน
โอ้ใช่ มีแผ่นใต้ตา
เนี่ยเป็นกล้วยเนี่ย
แผ่นใต้ตา หนึ่งอย่างที่คนถามฉันบ่อยๆยิ่งถ้าพวกเขาเคยเห็นฉันคุยกับวาฬออก้าคือ
อร่อยว่ะ อย่างเจ๊ต้องกล้วยลิงเขาช่องกระจกพ้องตาย
รู้จัก ต้องระวังในการตอบคำถามเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าในขั้นพื้นฐานเราไม่มีทางรู้ ไงไดแอน
<laughs> ลิงเขาจะมาจกพ่อมสีนาว
อะไร ฉันเห็นไอ้ตัวตรงโน้นน่ะแต่เมื่อคุณดูวิธีที่สัตว์ตอบสนองพฤติกรรมของมันระหว่างสิ่งนั้นไว้ในกรอบของสิ่งที่เรารู้ว่า
เจ๊ไม่เหมาะกับผักกรอบ เดี๋ยวกูเอาประหลอดที่ไม่ตาแตกเลยอีเวน
สัตว์อื่นมีปฏิสัมพันธ์อย่างไรและเรามีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์อย่างไร
อร่อยอ่ะ
คิดว่าฉันคงตอบว่าใช่พวกมันรู้จักเราใช่
ไม่อะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ขนุน
ถึงฉันพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้แต่พูดบางอย่างได้ค่ะอย่างเช่นสุนัขยังจำแต่ละคนได้ แล้วทำไม
อร่อยว่ะ
วานออก้าที่ฉลาดพอๆกัน ไม่ก็ฉลาดกว่า
เฮ้ย วิดอกลืมแบ่งให้อาร์ม
จะจำแต่ละคนไม่ได้ล่ะมาแล้วมาเลยให้ตามอีกเหรอ
อาร์มกูแบ่งให้มึงอยู่
โอ้สบายใช่ไหม
เฮ้ยขนุนอร่อย
ทฤษฎีคือนักวิทยาศาสตร์เรียนรู้ได้มากขึ้นโดยทำความรู้จักกับสัตว์
นี่ใครอยากกินผักกรอบนะคะ
โดยทำให้สัตว์คุ้นเคยกับ
เดี๋ยวเบียร์เข้าไปที่เม้นท์เดี๋ยวเบียร์เข้าไปโพสต์มาอีกหนึ่งรอบผักกรอบอร่อย
ไดแอนฟอสซี่และเจนกูดดอกับลิงใหญ่มันคล้ายๆกับที่อิงกฤษทำคือใช้เวลากับสัตว์พวกนี้ให้มาก
ขนุนเลิศไปอีกดอก ว่าง สวัสดีครับเจเบียร์สวัสดีครับพี่อาร์มสวัสดีครับผมสวัสดีน้องคุณพานุพงศ์สัมมาแก้วด้วยค่ะเดี๋ยวพี่เบียร์แบ่งให้อาร์มก่อนเดี๋ยวมันด่าเอา
จากธรรมชาติแด่คนที่
มันอยากกินไงแบ่งให้มันแบ่งให้เพื่อนก่อน
โทร1781ช่วงหน้า
พี่อาร์มอร่อยมาก
ออกเดินทางไปทั่วประเทศ
นี่อะไรวะ
หญิงคู่นี้ที่ต้องการออกไปเจอกับนักล่าที่แสนอันตรายไปดู
มะเขือยาวก็แดกได้อีโน่
ลำบากเพียงใดห้ามพลาดช่วงหน้าครับ
อร่อยอ่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ทุกวัน
ที่หนูได้กินนะคะ
เลยทำให้เกิดกลิ่น
เฮ้ยมันอร่อยนะ
เรื่องกลิ่น
คนยอมใจคนที่เขา
ช่วยกำจัด
คิดทำคนแรกเนี่ยเลยอ่ะเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะคะเอาของเหลือใช้เหลือกินเอามาทำแปลสภาพเป็นผักกรอบ
เมซิต้า
เฮ้ย
สูตรน้ำตาล
กราบความคิดเขาเลยนะ
ลดน้ำตาลลง 50 ขึ้น2
ซึ่งมันอร่อยมากเลยค่ะ
เท่าอร่อย
คือปกติเราจะกินกล้วยฉาบมัน
ตาลน้อยกว่า
กล้วยเผือก
ความสุขของแม่
มัน
เริ่มต้น 125
อะไรประมาณนี้ใช่ไหม โหลโหลสวัสดีปอมปอมสวัสดีครับกระเจี๊ยบอร่อยสุดเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเบียร์ลองดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่านะคะ
นี่ค่ะ
ณตอนนี้เบียร์กินมะเขือยาวอยู่ค่ะ
คนนี้รับ
ไม่ใช่มะเขือยาวอีดอก
โปรเด็ด
มะเขือเปอก
มาฝากอย่างแน่นอนค่ะ
และสินค้าของเราในวันนี้นั่นก็คือ SOM I Care สินค้าขายดีติดอันดับของ
เลิศ
RS
เป็นการทำให้เรากินผัก
2 แถม 2 ราคา
ได้ ง่ายๆอันนี้แบ่งให้อาร์มก่อน
9,200 บาท ลดกันเดือดๆ4กล่องเหลือเพียง
แบ่งให้เพื่อนกินด้วย
1,990 บาท ลดมากกว่า 70% คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับโทรเข้ามาเลยที่เบอร์ 1781 ครับผมส่งฟรี
ถุงอันนี้มันยังไม่ได้ใช้นะอาร์มมึงจะด่ากูนะ
ต้องบอกว่า SOMI Care นะคะครองใจใครต่อใครหลายคนมากๆ
ถุงออกมาจากในห้องน้ำกูดึงออกมาจากนี่มันเป็นถุงใหม่นี่เป็นถุงใหม่
ที่เปิดใจ
ถุงที่มันเอาไว้ใส่ผ้าอนามัยน่ะที่ใช้แล้วน่ะแต่ว่ามันยังไม่ได้ใช้
เลยนะ
จะเป็นบลูเบอร์รี่ลูทีนซีแซนทีนน้ำมันปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็เสริมด้วย astaxanthin อันนี้ที่เป็นราชินีแห่งสายตาของหมวด
แบ่งกันคนละครึ่ง
เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือมีส่วนช่วยในการดูแลแล้วก็ปกป้องดวงตาทั้งนั้นนะคะ
SN Eye Care ครับยังมาในรูปแบบของ
เดี๋ยวกูแบ่ง
softgel ด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมีผู้ใช้จริงจากประสบการณ์ตรงของเขามาบอกเล่ากันนะครับ
แบ่งให้เพื่อนได้แดกด้วยเดี๋ยวเพื่อนด่าเอา
งานที่เราต้องทำ ก็ดูจอคอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่กลับมาบ้านเนี่ยบางทีก็ดูทีวีเคยก็
ไม่แบ่งให้มันแดก เดี๋ยวเอาไปมาลองอันนี้
เพราะว่าเกรงใจลูกๆเพราะ
เดี๋ยวก่อนจะลองอันนี้อีกหน่อยหนึ่ง
ถ้าอยู่บ่อยๆมันก็มี
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
ปวดในเบ้าตาแล้วก็มีอาการล้าพร่ามัวเพื่อนก็แนะนำผลิตภัณฑ์ไอแคร์ก็หลังจากทานมาระยะหนึ่งนะครับค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ทานต่อเนื่องมา
เฮ้ย ไอ้ลูก กระเจี๊ยบอร่อยอ่ะ
ลดกันแบบเดือดๆลดไปกว่า
มันกรอบมากเขาทำยังไงจนมันกรอบแบบนี้คิดถึงจังเลยมัสซีสวัสดีครับ
70% 1,990 บาท สั่งซื้อได้ที่เบอร์ 1781 ครับสั่งซื้อแล้วรอรับสินค้าอยู่กับบ้านได้เลยครับ
เฮ้ยทำไมมันกรอบอย่างนี้วะเขาใช้นวัตกรรมอะไรอ่ะ <laughs> มีความอยากให้เพื่อนได้กิน
นะคะว่าซิลิก้า
ก็เบียร์รอสงสารมันเวลามันอดมันก็อดเหมือนกัน
โมเด็ดลด
อร่อยนะ
ใช่ไหม ยังไงก็ไม่ออก ถ้าไม่ออก
กูไปแบ่งให้มึงแล้วอาร์ม เพื่อนเดี๋ยวก่อน อร่อยอีดอก
ล้างง่ายในน้ำเดียว
แครอท
แบรนด์รู้ว่าทุกคนต้องเคยเจอกับ moment
เลิศ
เอา
ไปอาบน้ำไม่อาบน้ำ
แล้วดื่มแบรนด์ ลองเลย
เฮ้ยอร่อยหลายอย่างอ่ะกล้วยอร่อย
จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเหล่า
ชี้ทางหน่อยหนูสั่งมาอมน้ำมันไม่อร่อยอันนี้ไม่อมน้ำมันอันนี้อร่อยมากเลยพี่ก็ไม่รู้ว่าการอมน้ำมันมีเห็ดหอมด้วยเหรอคะ
ขาลูก เทพไม่การที่มารุติได้รับ
เบียร์ไม่รู้มันมีอะไรบ้างนะคะเท่าที่ไปกินมีกล้วยนะ
มหาศาลขนาดนี้ การฝืนกฎของข้าอย่างรุนแรงบัดนี้จะไม่มีใครช่วยชีวิตของมารุติ
ขนุนนะอร่อย
จากเงื้อมมือของข้าแน่
หนุมานยุวเทพ
ขนุนเลิศ
วานอนวันนี้เวลา
เฮ้ยดอก
บ่ายโมง 15 นาที
เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์กับคนที่เขาคิดอ่ะ
ให้เช้าวันนี้ เริ่มต้นด้วยความ
ชอบสมอง
จากเมล็ดกาแฟโรบัส
เนี่ย อะไรที่คนเขายังไม่ทำกันแล้วเราลองมาทำเนี่ยเลิศ
บดละเอียดอีกขั้นของความหอม
เฮ้ยมันอร่อยนะเป็นผักที่ไม่ได้กินแล้วแล้วเอามาทำให้คนได้กินอ่ะเป็นผักที่แบบไม่น่าจะเอามาทำเป็นขนมได้อ่ะ
ทุกโปร
มะเขือเป็นขนมได้เหรอกระเจี๊ยบ
คุณกำลังมีปัญหาเหล่านี้
เป็นขนมได้เหรอ
อ่อนเพลียท้องอืดค่าไตรกลีเซอไรด์สูงค่าไขมันในเลือดสูงค่าน้ำตาลในเลือดสูงระวังเสี่ยงเป็นภาวะ
งงใจคนกดโกรธไลฟ์สดเนื้อหาก็ไม่มีอะไรน่ากลัว
พอกตับตับไหลย้อนไม่ลุกลามไป
เขาคงคอมเมนต์ไม่ได้ค่ะเพราะว่า
ถึงชีวิต
ขออนุญาตด้วยนะคะ
รีบบำรุงตับก่อนที่จะไม่มีโอกาสด้วยผลิตภัณฑ์
เบียร์ไม่ต้องการเป็นดราม่าของพี่แพนด้า
วาน เนเจอร์พลัส
ของพี่แพนด้าน่าจะอร่อยอยู่ของพี่ด้า
สกัดจากไตรผลาอาติโชก
กินทั้งวันเลยหลอยแรงพี่เปิ้ลสวัสด
สามารถีแบ่งระยะดำเนินการได้
ความเร็วฉีดอยู่แล้วโดยในระยะ
ตัวแบบ
นะครับที่ทำให้ปรากฏอาการใดขึ้นมา
อร่อย
จึงเป็นเหตุผลให้พบภาวะไขมันพอกตับเป็นจำนวนมาก
อันนี้
ปัจจัยเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานไขมันดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำหรือแม้กระทั่งในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและไม่มีการควบคุมน้ำตาลให้ดี
FC จาก จังหวัดอะไรวะอีดอก
ซึ่งก็จะมีเพิ่มเติมในการช่วยบำรุงรักษาก็คือตัวตีพลานะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสารสกัดอาร์ติโชก
เรายังมีสารสกัดจากพลูคาว และก็ยังมีน้ำมันดอกคำฝอย มีส่วนช่วยในการบำรุงตับยับยั้งภาวะไขมันพอกตับ
FC จากพิษณุโลก
เมื่อนำมาคู่กับสารสกัดแบบบดสำเร็จรูปลงไป
เออใช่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  ของน้องอาร์ม my friend นาเบล
จะมีความเข้มข้นมากกว่าถึง 10 เท่าเลยทีเดียว
น้องอาร์ม my friend แดนพิษณุโลกค่ะเป็นคนส่งมาให้จากพิษณุโลก
ทุกวันเลยครับเริ่มมีอาการไขมันพอกตับในระยะแรกๆจึง
ส่งมาให้ขอบพระคุณน้องอาร์มมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เบียร์ยังไงเดี๋ยวพี่เบียร์รีวิวให้ลูก
ไปใน
อันนี้อร่อยจริงพี่เบียร์ไม่ได้ตอแหล
ภาวะไขมันพอกตับ
ครั้งแรกในชีวิตที่กระเทย
เสริมอาหารตรีผลาและสารสกัดอาร์ติโชกจาก
เคยได้กินของดัดจริตแบบเนี้ยเอาจริงพี่เบียร์ยังเคยคิดเลย ว่า
Plus ซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี
รสชาติมันจะเป็นยังไงวะ
2 กระปุก จ่ายเพียง
อร่อยเดี๋ยวก่อนจะเอาให้อาร์มก่อน
1,500 บาท ช็อปวันนี้จะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษกับแคมเปญ
ด่าเอา
RS Mall ลดแรงแซงทุกโปร แถมเพิ่มฟรีรีจูเครื่องดื่มรังนกแท้ 100% จาก
ส่วนอันนี้จะเป็น
ลิ้นจี่และสารสกัดอีก 1 กล่อง
พุทราค่ะ
มูลค่า 850 บาท สั่งซื้อสินค้าโทร 1781 ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทย
ขอบคุณ FC จากพิษณุโลกด้วยนะคะ
ลดแรงแซงทุกโปรห้ามพลาด
อันนี้เบียร์ไม่เคยกินนะคะ
นี่แหละความสุขของแม่ KFC ไก่ให้ใจเริ่มต้น 199 บาท ถึง 25 สิงหาคมนี้
เพสามพูดอย่างเงี้ยผมใจออก เบียร์เป็นคนพูดจาออกจะรุนแรงนิดนึงค่ะรุนแรงนิดนึงค่ะ
สิ่งที่ผมเชื่อ
แรง
สูตรน้ำตาลน้อย
แรงบ้างไม่แรงบ้างแล้วแต่อารมณ์ค่ะ
ด้วยส่วนผสมของมอลต์
มีความตอแหลเหมือนกันเหมือนคนอื่นค่ะ คนอื่นตอแหล 1เบียร์ตอแหล 28ค่ะ
ไม่ใช่แค่อร่อยแต่ยังเต็มกล่อง ลองเลย
ให้กำลังใจแข็งแกร่งมากครับผมคุณพานุพงศ์เดี๋ยวกลับไปประจวบเดี๋ยวกลับไปขายของเหมือนเดิมค่ะแต่ยำเหรอ
มากกว่าล้านความประทับใจ SOM ออดี้ทิเบตและภูฏานศูนย์วิจัยเทือกเขาหิมาลัย
ยำอาจจะหยุดขายก่อนเพราะว่า
ถั่งเช่าสองแหล่งจากทิเบตและภูฏานลดสูงสุด 80% โทร 1781 วิตามินซีสูง
เศรษฐกิจแบบนี้มันน่ากลัว มันก็ผักแหละอีเจ มันก็ผักนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่น่ามาทำเป็นขนมได้ไงพี่มเหสีหีใหญ่มเหสีหมีใหญ่
ของรายการเรื่องว้าวเล่าโลกครับ
มเหสีหีใหญ่
เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของนักล่าแห่งท้องทะเล นั่นก็คือวาฬเพชฌฆาตที่พวกมันอาศัยอยู่แถบชายฝั่งประเทศนิวซีแลนด์ ไปดูกันว่าในการออกตามหาพวกมันในแต่ละครั้งนั้น จะยากลำบากมากแค่ไหน ซึ่งในการพบเจอนั้น พวกมันจะบอกอะไร
เบียร์เป็นคนกินแล้วไม่ตอแหลนะ
เหล่านี้
ไม่ตอแหล
อย่ารอช้าเราไปหาคำตอบกันได้เลยครับ
สำหรับพุทราอบอะเบียร์ว่าไม่อร่อย <laughs> โดยส่วนตัวเบียร์เป็นคนไม่กินพุทราด้วยละมั้ง
เพื่อให้มีโอกาสได้เห็นวาฬออก้า ที่เราทำคือไปที่ชายฝั่งตูตูกากา ซึ่งอังกฤษมีศูนย์วิจัยวาฬออก้าอยู่ เพราะที่นี่เป็น hotspot ของวาฬออก้า เราอยู่ห่างจากตอนเหนือของนิวซีแลนด์ไม่มาก และอยู่ห่างจากท่าเรือขนาดใหญ่ไม่กี่ชั่วโมง ท่าเรือไวเตมาตา ท่าเรือวานการัย เพราะงั้นหากได้รับเชิญให้ไปที่เกาะแห่งนี้เรา
งั้นเบียร์ให้อาหมดถุงนี้เลยละกัน
จะไปตาม หรืออนาคอนดา
งั้นเบียร์เอาอีนี่ให้อาร์มหมดถุงเลย
พวกเขาจะ
อันนี้เบียร์รู้สึกว่าไม่ถูกปากเบียร์ เดี๋ยวเบียร์ให้มันหมดเลย
เฮ้ยคีน่าฉันเพิ่งมีสายเข้ามาจากโคโรแมนเดลน่ะเพราะงั้น
<laughs> เบียร์รู้สึกว่า
คือมีเครือข่ายคนเหล่านี้ทั่วประเทศ
เบียร์ไม่ชอบอ่ะ
ซึ่งจะโทรหาเมื่อวานออก้า
เบียร์ให้มันหมดเลยดีกว่า
โอ้ว้าวเผ่ากันเทลที่โคโรแมนเดลชอบมากเลยอ่ะ
อันนี้ไปเอาผักกรอบไว้กิน
การติดตามวานออก้าตามแนวชายฝั่งถึงจะได้รับสายด่วน
ห้อง
วานออก้าที่นี่จากนั้นก็ไกลฝั่งออกไปในจากนั้นก็ไกลไปอีกหน่อยล่าสุด
แต่ผักกรอบอร่อย อันนี้ไปแบ่งไว้ให้มันละแบ่งไว้ให้มันละเดี๋ยวให้มัน
พวกเขาหลุดแล้วทางไกลออกไปจากชายฝั่ง
หมดเลยอีพุทรานั่นน่ะ
ใจที่คุณเห็นแต่ว่าเราไม่เห็นเราตื่นเต้น
อีอาร์มกูให้มึงหมดเลยพุทรานี้
จริงๆเลยแต่ก็อิจฉามากกว่าพวก
กูให้มึงหมดเลย เหมือนพุทราเน่ามันไม่เหมือนพุทราเน่า
ใช่ โอเค
พี่อาร์มอยู่ห้องเหรอใช่ค่ะพักอยู่ห้องครับ
โอเคพวกขอบคุณนะ
อันนี้
ไว้เจอกันบาย
มันแย่มากไหม
มันจะเหมือน อารมณ์เราจะเหมือนกินฟองน้ำล้างจานน่ะ
ใช่ไปตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
<laughs>
ใช่เกือบ90 80 90
อารมณ์เราจะเหมือนกินแบบ
แน่ๆเลยผมว่า
เดี๋ยวลองกินอีกชิ้นหนึ่ง มันจะเหมือน
นี่คือ
ฟองน้ำ
ของวาฬออก้าตัวเมียที่ตาย
ว้าว
และ แค่ดูก็เดาขนาดได้แล้วอ่ะ
ว้าวใช่น่าสนใจมากว่าไหม
ใช่
มันเหมือนเป็นโฟมอะ
ใช่
นี่หนังใช่ไหม
ใช่นี่หนังจะเห็นว่าบางแค่ไหนหมายถึงดูมัน แค่ดูก็รู้อะนะ
อ๋อเหรอ
เกือบจะเหมือนถุงพลาสติกเลยอ่ะมันลอกตั้งแต่ตอนได้ครีบนี่มาเอาออกมาเลยนะ
ผัวเมียทะเลาะกันแหละเมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยดูดิ
ใช่
อ่ะทุกคนดูดิ
เหม็นมากเลยใช่ใช่
โอ้โห
เห็นไหม
เหม็นมากมันเหม็นเละ
มันค่อนข้าง
อีดอกแล้วจะหาว่ากูโกหก
เลยนะทีน่า โอ้เอาเลยพวกไม่เป็นไร
โอ้
นี่
เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีแบบฉัน
กลิ่นมันค่อนข้าง
ถุงนี้เขาเอาไว้ไปปลูกหรือเปล่าเจ๊เบียร์ <laughs> กู
ใช่ อืมดูทางนี้สิคุณเห็นครีบ
แดกเมล็ดพันธุ์เขาไปแล้วมั้งท่า
เห็นไหม
ครับเห็น
เนี่ย นี่คือหนึ่งในเส้นเลือดดำและเส้นเลือดแดง นี่คือตัวแลกเปลี่ยนความร้อนที่เกิดขึ้นบนครีบหลัง
ใช่ว้าวฉะนั้นปกติมันสูบฉีดเลือดมาบนนี้เพื่อเย็นลง
ใช่ ใช่
อันนี้เบียร์ว่าเบียร์ไม่
ต้องเลย
ใช่หนึ่งในเหตุผลที่พวกมันมีครีบหลังหรือเปล่า
ถูกปากกับมันนะ
เราไม่รู้เกี่ยวกับครีบหลังขนาดนั้นที่น่าแปลกใจแต่ว่า ทฤษฎีข้อหนึ่งคือมันเป็นอวัยวะสำหรับแลก
สรุปคบกับอ๋อเราไม่คุยถึงคนคนนี้แล้วนะคะเบียร์บอกแล้วว่าเราจะ
โอเค
อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ไม่ดึงแล้วนะ
ลองนึกภาพดูนะ
พี่เบียร์บอกแล้วว่า
การเคลื่อนไหวจะเห็นว่าพวกมันครีบเป็น
ใครเข้ามาแล้วดึงเข้าไปดราม่านี่พี่เบียร์ไม่คุยด้วยเลยนะคะ
นี่คือครีบวานอก้าตัวเมียโตเต็มวัย
ค่ะเกือบโตเต็มวัยแต่ว่าครีบหลังของวาฬออก้าตัวผู้เนี่ยอาจจะสูงกว่าคุณ
แน่นอนแน่นอน
สูงตั้งแต่พื้นจนถึงประมาณนี้เลย
ครับมันค่อนข้างดึงดูดความสนใจตอนคุณเห็นขนาดของมัน
<laughs> ค่ะใช่ ใช่ใช่เลย
คนคนนี้ไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วค่ะตอนนี้เรากินขนมค่ะ
นี่คือวานออก้าที่มันกาไวซึ่งเป็นจุดทางใต้ของ
อ่ะ
วานการัย
อีกคนน้องคนนี้เขาแลดูสังเกตเหลือเกินนะเลิกลากทำไมน้องเป็นสายดีดเหมือนกันเหรอลูก เพราะรูปโปรไฟล์น้องเป็นคนถ่ายในที่มืดมัวน้องเป็นสายตัวเล็กหรือตัวใหญ่คะ
กี่ตัว
น้อง
นะครับมีตัวผู้โตเต็มวัยแล้วอย่างน้อยก็สองตัว
นิราวดีเนี่ย เพราะพี่เช็คโปรไฟล์น้องเมื่อคืนดูแล้ว
วาฬรุ่นลูกวาฬก็อีกจำนวนหนึ่ง
เป็นคนเสพเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคยอดเยี่ยมแต่ก็เป็นฝูงเลยเจ๋งมาก
ดูแล้วเป็นคนเสพเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่นั่นแหละ
ผมว่านี่คือเป็นโอกาสของเราแล้วล่ะ
ใช่แน่นอน
เพราะพี่เช็คโปรไฟล์ดูแล้วคนชื่อ
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่อ่าวพารัว
นิราวดีเลยเนี่ย เป็นคนเสพเหมือนกันนะ
เราจะเดินทางจากที่นั่นโอเคนะ
เป็นขายเสพเป็นขาเสพเหมือนกันเพราะขาเสพอะแอบดีดเหมือนกันค่ะกูบอกแล้ว
ชากร ในนิวซีแลนด์มีจำนวนมากกว่า200 ตัว
กูบอกแล้วอีดอก
คือที่อยู่ในนิวซีแลนด์ทั้งหมด
ผีมันเห็นผี
พวกมันใช้เวลาอยู่บนผิวน้ำประมาณ
มันเลิศ
6 นาทีต่อชั่วโมงและเวลาที่เหลืออยู่ใต้น้ำเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนี่คือเหตุผลที่ผมทำงานกับอิงกฤษเธอมีเครือข่ายที่จะโทรหา
หนูคะ inbox คุยหลังไมค์เลยลูก วันนี้เจ๊แดกก่อน
ถ้าพวกเขาเห็น
เลิศกูชอบตรงเนี้ยกูชอบเนี่ยกูชอบความตรงมันเลิศ
วาฬออก้า พอมีคนโทรมาก็หาว่าพวกมันอยู่ไหนแล้วก็ไปพยายามที่จะเจอทันทีหลังจากที่มีคนโทรหา
คำเสื้อปัดไหล ใครจะต้านละถามจริง <laughs>
มาที่นี่5 นัดจากพื้นที่ได้10 นัดไปที่ไหนก็ได้นั้น
ได้แรงอกกูจริงๆอีคนนี้
ใครบางคนกำลังโทรหาคุณอยู่เฮ้ย
ตอนแรกกูจะกดบล็อกตอนหลังกูให้อยู่ต่ออีดอกอยู่ยาวๆไปเลยเพราะว่ามันเป็นคนขาย
ฉันต้อง แต่ทันทีที่ วาฬออก้าจากไปแล้วของคุณก็ลดลงทุกนาทีนะครับหมายถึงผมแย่แล้วถึงจะแค่พูด คิดว่า ผม อาจจะไปผับครับ
แต่เข้ามาแล้วหนูต้องมีมารยาทนิดหนึ่งนะลูกไม่งั้นพี่เบียร์กดบล็อกนะ
นั่งจากตรงนั้นมาตรงนี้และฉันเข้ามาทางนี้จะมีโอกาสเจอพวกมันเป็นสองเท่าเลยใช่ไหม
คุณจะได้นั่งอย่างสงบและผมจะโดนฟาดตรงนั้นแต่ไม่เป็นไร
อืม ใช่ <laughs> ใช่
อร่อย
ผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจคือเราชินกับการได้เห็นชีวิตสัตว์ป่าทางโทรทัศน์คุณรู้จัก
มะเขือแต่ว่ามะเขือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
OBBC อะไรก็ตามความยากที่คนจะเข้าใจก็คือต้องใช้เวลาความพยายามขนาดไหนกว่าจะได้วิดีโอนั้นมา
นี่กระเจี๊ยบนี่ มันชอบในความกระเจี๊ยบเนี่ย
ใช่
การเตือนเลิศ
เธอเป็นเกมที่ท้าทายแต่ผมเดาว่าคงต้องภาวนา
มีมารยาทนิดหนึ่งลูก เวลาเราจะดีดเราจะดูดเราดูดหลังไม้เราดีดหลังไม้ลูก พี่เบียร์หิวเหรอคะรีบแดก ไอ้สัส <laughs> ไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยคีน่า
กูไม่ด่ามึงก็ให้กูด่า
ดูลมรอบเกาะแฮนและเกาะชิคเก้นตอนนี้ลมแรงอย่างน้อย 25 นอตที่นี่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว ดังนั้นบอกได้เลยว่า
พี่เบียร์ครับผมเดี๋ยวพื้นที่ ที่ให้พี่เบียร์พูดจะได้สนุกขึ้นขอถามได้ไหมครับ
มันท้อแท้จริงๆเข้าใจไหมเกือบใจสลาย
ขอถามได้ไหมครับผมชอบฟัง อะไรวะ เหมือนเรากินขนมเลยอะ
เหตุการณ์สะเทือนใจที่สุดเรื่องหนึ่งที่ฉันมีส่วนร่วมก็คือการช่วยเหลือวาฬออก้าที่ชื่อ
เมื่อคืนวันดีเมื่อคืนวันดีวันนี้มีหนุ่ม
ตอนนั้น